ความเดิมตอนที่แล้วของ Dave The Diver เดฟได้ปราบเจ้าปลาไหลยักษ์ลงได้อย่างราบคาบ และพาองค์หญิงราโมกลับไปที่หมู่บ้านชาวทะเลได้อย่างสำเร็จก่อนที่จะเข้าพบท่านเทนชิน หัวหน้าของชาวทะเลหรือพ่อขององค์หญิงราโมนั่นเองครับ ซึ่งเดฟจะขอร่วมมือกับชาวทะเลในการแก้ไขปัญหาวิกฤตที่กำลังจะใกล้เข้ามาเยือนในครั้งนี้ได้อย่างไร โปรดติดตามได้ใน Dave The Diver ตอนที่ สาม ให้เสียงภาษาไทยโดย FRESER ในคืนนี้ร้านเราก็ได้ปิด และป้าโยชิเอะก็เจอเดฟที่กำลังทำความสะอาดอยู่ที่ร้านครับ เดฟเลยไปกดเบียร์มาให้ป้าแกสักแก้ว เหมือนว่าในคืนนี้ป้าแกจะมีเรื่องมาเม้ามอยกันกับเดฟ มันเป็นเรื่องของเชฟบันโชน่ะเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้ว ป้าโยชิเอะกับบันโชนั้น เขารู้จักและได้ทำงานด้วยกัน โดยเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้ว บันโชได้ทำงานเป็นเชฟอยู่ที่โรงแรมหรูชื่อดัง แต่ก็มีอยู่วันหนึ่ง ได้มีดารานางแบบคนดังเข้ามาชิมอาหารที่ภัตตาคารโรงแรมหรูซึ่งเธอคนนั้นมีชื่อว่าลูอิส
เอาเชิญด้านในเลยครับคุณหนู
เธอมาที่นี่เพื่ออยากจะกินอาหารที่สุดพิเศษของภัตตาคารแห่งนี้ ซึ่งเธอก็มากับผู้จัดการครับ แน่นอนว่าเชฟบันโชนั้นก็ได้เสิร์ฟเมนูหัวฉลามย่างให้กับเธอ
อ๋อคุณพระช่วย นี่มันเมนูบ้าอะไรเนี่ยโคตรน่าเกลียดชิบเป่งเลย ฉันจะออกไปละ ยกเลิกรายการทั้งหมดเลย เชอะ
และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่ป้าโยชิเอะนั้นเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเชฟบันโชให้เดฟฟังเช้าวันรุ่งขึ้นด็อกเตอร์เบคอนก็ได้ขับเรือมาหา เขาถามเดฟว่าเมื่อวานนี้หายไปไหนมา เดฟก็ตอบไปว่าเมื่อวานนี้ไปที่หมู่บ้านชาวทะเลมาน่ะ คือเมื่อวานนี้เนอะฉันไปช่วยเหลือนางเงือกมานะและได้เจอเข้ากับหัวหน้าเผ่าชาวทะเลด้วยแหละ แต่เขาทำตัวโคตรแบ๊วเลย และไกด์นำทางของเราจะเป็นใครไปไม่ได้ เขาคนนั้นมีชื่อว่าซูวาม เป็นองครักษ์ขององค์หญิงราโมน่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เองทันใดนั้นเองออตโต้ก็ได้โทรมาครับ
โอ้นี่เดฟคือเมื่อวานนี้นะปลามันออกมาเยอะแล้วนะมาดูที่ฟาร์มปลาด่วนเลย
จากนั้นผมเลยแวะไปดูฟาร์มกระชังปลาซะหน่อย เขาบอกว่าถ้าหากมีปลาชนิดเดียวกันตั้งแต่ สอง ตัวขึ้นไป มีโอกาสที่ปลานั้นจะสามารถออกลูกมาได้ โดยปลาที่อยู่ในกระชังทั้งหมดนี้นะครับ เราสามารถที่จะเลือกขาย หรือว่าเลือกไปยังห้องครัวเพื่อทำอาหารได้เลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาดำน้ำลึกลงไปจับ แต่ในวันนี้เราแค่มาดูเฉยๆนะครับ ยังไม่ขายหรือว่ายังไม่ส่งไปในครัวอยู่ หลังจากนั้นเดฟก็ได้โทรหาเอลลี่ครับ เพื่อที่จะโทรปรึกษาเกี่ยวกับเสียงวาฬหลังค่อมที่มันร้องโดยเอลลี่ก็บอกว่าฟังดูเหมือนมันกำลังร้องตามหาลูกของมันเลย มันต้องการขอความช่วยเหลือเนี่ยและในเช้าวันนี้เราจะขอแวะไปที่หมู่บ้านชาวทะเลกันก่อน ส่วนในช่วงบ่ายเราจะไปตามหาลูกของวาฬหลังค่อมแล้วกัน ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลย และนี่จะเป็น minimap แผนที่ของหมู่บ้านชาวทะเล ซึ่งก็จะระบุตำแหน่งต่างๆนะครับทั้งผู้คนและก็สถานที่ โดยภารกิจของเรานั่นก็คือการทำให้ชาวทะเลนั้น ไว้ใจและเชื่อใจเราให้ครบ หนึ่งร้อย คะแนน ท่านเทนชินถึงจะร่วมมือกันกับเราครับ จากนั้นผมก็ได้มารับภารกิจกับป้ามิมะ ซึ่งเธอก็จะมอบกล่องข้าวให้เรานั้นไปส่งยามเฝ้าหน้าประตู เดฟพยายามจะเอากล่องข้าวให้ครับ แต่ยามก็ยังไม่เชื่อใจเดฟอยู่
โอ้ยเจ้ามนุษย์หยุดเดี๋ยวนี้ อืมมันคืออะไรอ่ะ
ผมถูกขอให้นำกล่องข้าวมาให้พวกคุณเนอะยามทั้งสองคนนั้นก็ไม่ไว้ใจเดฟครับกลัวเดฟนั้นจะใส่ยาพิษลงไปในกล่องข้าวแต่สุดท้ายพวกเขานั้นก็ได้รับกล่องข้าวนั้นไว้เพราะรู้ว่าเดฟนั้นรับมาจากมิมะนั่นเองครับต่อมาผมก็ได้มาที่ร้านขายเมล็ดพันธุ์แล้วก็ได้เจอเข้ากับพ่อค้าครับเขามีชื่อว่าคาชินซึ่งเดฟก็ได้รับมอบหมายให้นำช่อดอกไม้ไปวางไว้บนแท่นหินใกล้กับหน้ารูปปั้นเอาวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะ โอเค สวยเลย จากนั้นก็กลับมาหาป้ามีมะครับเพื่อรับเหรียญและก็รับคะแนนเครดิตได้มาสิบเหรียญและก็อีกสิบห้าเครดิตครับซึ่งเหรียญเครดิตนี้จะเป็นคะแนนความเชื่อใจนะครับผมของชาวทะเลนะเราก็ต้องสะสมให้ครบหนึ่งร้อยเทนชินถึงจะเชื่อใจเรานั่นเองครับตัดมาที่ช่วงบ่ายกันบ้างครับภารกิจช่วงบ่ายของเราวันนี้ก็คือตามหาลูกวาฬหลังค่อมนั่นเองว่ายมาเจอเข้ากับสาหร่ายทะเลครับนี่แหละของโปรดฉันว่ายมาสักพักก็เจอเข้ากับสาหร่ายทะเลอีกแล้วและก็ได้เจอเข้ากับโครงกระดูกไดโนเสาร์ด้วยครับขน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 ว้าวได้มาเป็นหัวกะโหลกเราได้เจอเข้ากับฝูงปลาหมึกครับผมเลยจัดการเอาซะหน่อยนี่นะใช้ฉมวกอาบยาพิษยิงออกไปคืนนี้ต้องกินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดในนั้นเองผมก็ได้เจอเข้ากับโลมาสีชมพูอีกแล้วครับแต่คราวนี้ดูเหมือนว่ามันจะมาขอบคุณหรือมาเล่นอะไรกับเรานี่แหละผมเลยหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายรูปมันครับเพื่อจะได้นำไปให้อูโดะเพื่อไปทำเป็นนิตยสาร โอเค สำเร็จจากนั้นผมก็ได้ยินเสียงลูกวาฬร้องดังอยู่ใกล้ๆผมเลยว่ายตามเสียงนั้นไปครับแต่แล้วปรากฏว่าเสียงนั้นมันดังออกมาจากข้างในหินโอ้ยตายสิมันน่าจะเป็นถ้ำนะเนี่ยจากนั้นเดฟก็ได้ไปดึงเอาเสาเข็มนั้นออกทำให้ปากทางเข้าถ้ำนั้นได้ถูกเปิด
เฮ้ยนี่มันเป็นถ้ำนี่หว่า
เอาละตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในถ้ำกันแล้วทันใดนั้นเองก็เจอเข้ากับลูกวาฬหลังค่อมตัวหนึ่ง
ตรงนั้นมีลูกวาฬด้วยนี่หว่าดูเหมือนว่ามันจะกลัวนะเนี่ย
เดฟพยายามว่ายเข้าไปใกล้กับลูกวาฬตัวนั้นและได้ใช้มือนั้นลูบหัวมันครับ
เฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
นี่แน่เป็นไงอืมชอบใช่ไหมล่ะภารกิจต่อไปของเรานี่ก็คือปกป้องลูกวาฬตัวนี้และพาเจ้าวาฬน้อยตัวนี้กลับไปหาแม่ของมันนั่นเองครับแต่ในระหว่างการเดินทางเราก็เจอเข้ากับปลานักล่าอยู่มากมายประเดิมตัวแรกโดยปลาบาราคูด้าสุดยอดนักล่าแห่งท้องทะเลบูโฮให้ตายสิผมไม่เอาปืนยิงมันแล้วเนี่ยผมใช้ฉมวกยานอนหลับยิงใส่มันครับและจากนั้นก็ปิดชีพด้วยปืนลูกซองทันใดนั้นเองผมก็ได้ว่ายมาเจอเข้ากับฉลามครีบขาวซึ่งเราก็เคยล่าหัวมันไปให้ป้าโยชิเอะกินแล้วรับรองว่าคราวนี้ผมก็ไม่พลาดแน่นี่นะฮ่าเป็นไงปิดท้ายด้วยการแล่เนื้อฉลามครีบขาวครับ นี่แล่ไปสองครั้ง โอเคและในที่สุดเดฟก็ได้พาเจ้าวาฬน้อยนะครับมายังพื้นที่ที่ปลอดภัยและก็ได้บอกให้เจ้าวาฬน้อยนะครับรอแม่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวแม่ก็มาหาแต่แล้วจู่ๆก็มีฝูงฉลามครีบขาวทั้งสี่ตัวว่ายน้ำมาทางนี้
โอ้ยตายสิรอบนี้มันมาเป็นฝูงแฮะ
ไม่นานเกินรอวาฬหลังค่อมตัวขนาดมหึมาก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและได้ขับไล่ฝูงฉลามครีบขาวทั้งสี่ตัวนั้นออกไปและแล้วลูกวาฬก็ได้เจอเข้ากับแม่ของมันพอดีครับ
นี่ล่ะเป็นภาพที่แสนอบอุ่นและน่ารักมากๆเลย
เสร็จภารกิจแล้วเจ้าวาฬน้อยและแม่ก็ได้ว่ายน้ำลาเดฟไปถัดมาในตอนกลางคืนกันบ้างครับจู่ๆเจ้าวาฬน้อยก็ว่ายกลับมาหาเดฟที่เรืออีกครั้งดูเหมือนว่ามันจะมาขอบคุณที่ช่วยชีวิตมันให้รอดออกมาได้และพามาเจอแม่ของมันนั่นเองครับ
โอเคโชคดีนะเจ้าวาฬน้อย
บ๊ายบาย และแล้วแม่วาฬหลังค่อมตัวใหญ่ก็ได้โผล่ขึ้นมาจากในน้ำทำเอาเดฟและคอบบ้ารู้สึกดีใจและอบอุ่นใจไปตามๆกันเลยครับก่อนที่พวกมันจะพ่นน้ำบอกลาเดฟและได้ดำน้ำกลับลงไป โอ้มีแม่วาฬมาด้วยแฮะดูสิคอบบ้า
ว้าวมันสวยงามมากเลยอะเดฟ
ช่วยแล้ว
ไม่คิดไม่ฝันว่าฉันจะได้เห็นอะไรแบบนี้เลย
ฉันก็เหมือนกันล่ะและภารกิจในครั้งนี้เราก็ได้บัตรโพไซดอนมาอ้าวอะไรวะเนี่ยแล้วก็ได้ส่งรูปโลมาสีชมพูให้กับอูโดะด้วยเขาบอกว่ามันสวยดีและขอตั้งชื่อมันว่าพิงกี้แล้วกันเขาจะเอาภาพนี้ไปลงในนิตยสารนะครับหวังว่าผู้คนนั้นจะชอบมันมากและเราก็ได้ค่าตอบแทนจากอูโดะมาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทในคืนนี้อิตาลุงขี้เมาก็ได้มาที่ร้านของเราอีกแล้วครับนี่เขาจะให้เราไปหาปลาไหลโมเล่อีกปะเนี่ยสรุปแล้วเขาแค่อยากจะมานั่งจิบเบียร์แล้วก็โม้อะไรไปเรื่อยตามภาษาชายขี้เมาอะนะจากนั้นก็มีแขก วี ไอ พี แวะเข้ามาครับเขามีชื่อว่าไมเคิลแบง The Master ซึ่งเขาก็เป็นผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังอย่างโรบอทซามูไรเป็นตัวที่ล้อเลียนมาจากผู้กำกับภาพยนตร์ Transformer นั่นเองครับโดยเขาก็จะมาหาแรงบันดาลใจในการสร้างหนังใหม่ผ่านการชิมอาหารของร้านซูชิบันโชนั่นเองครับโดยบันโชก็ขอเวลาไมเคิลแบงเพียงแค่สามวันในการเตรียมอาหารวันนี้เราขอรับสมัครผู้ช่วยเชฟและกันนะครับเป็นนินจาสาวอิซุกิที่สามารถทำอาหารแล้วก็เสิร์ฟอาหารได้ด้วยแล้วก็คนที่สองครับเป็นหลิวนะน่าจะหลิวเตอร์หัวแล้วมั้งและแล้วเราก็ได้ปลดล็อกเมนูใหม่นั่นก็คือนึ่งปลาไหลหมาป่า
เมนูนี้ฉันเอาจริงเฉียกมันออกมาแล้วก็หั่นใส่พริกไทยและจุดไฟด้วยมือ
และในคืนนี้ก็เป็นการเปิดร้านเนี่ยผมรอลูกค้าเข้ามาโอ้ยไม่ทราบจะรับอะไรดีครับคุณลูกค้าวันนี้ลูกค้าก็มาเยอะมากครับหลังจากที่เรานั้นปิดร้านไปหนึ่งวันและวันนี้เมนูข้าวต้มปลากระพงขาวก็พร้อมเสิร์ฟให้กับน้องมากินี่จ้ะน้องมากิ
จะกินแล้วนะคะ
อ้ามอร่อยหรือเปล่าครับ
ฮะ รสชาตินี่มัน
โย่กินข้าวต้มปลากระพงช่างอร่อย เดี๋ยวผมมาแวะกินบ่อยๆดุงตุงเนี่ยมาเตะดุงตุงอะดุงตุงเนี่ยมาตุงดุงตุง โคตรอร่อยจริงๆ
มากีบอกว่าตุ๊กตาตัวนี้เป็นตุ๊กตาที่พ่อนั้นได้ทิ้งไว้ให้ซึ่งมันก็คือตุ๊กตาครีโอนนะครับหรือเรียกกันว่านางฟ้าทะเลโดยมันเป็นสัตว์ทะเลขนาดเล็กที่มากีนั้นอยากเห็นตัวเป็นๆมากจึงขอร้องให้เดฟนั้นช่วยไปจับมาให้เขาทีและก็ได้มอบไม้ตะข่ายให้ลักษณะมันก็คล้ายๆกับไม้ตะข่ายจับแมลงซึ่งคราวนี้ก็เหมือนเราจับแมลงอยู่ใต้น้ำเลยล่ะงั้นก็ดีเลยกลับมาดูที่ร้านกันต่อครับและคราวนี้เราก็ไปทำซอสวาซาบิให้กับแบนโช
ขูดไปขูดไป เฮ้ยยอดเยี่ยมกระเทียมดอง
และคราวนี้เราก็มาอัปเกรดซูชิเนื้อปลาฉลาม
เฮ้ย เฮ้ย คาถาลมปานแบบตดสอง เยี่ย เยี่ย สับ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 
มันโคตรเหนื่อยเลย อ่า ตอนนี้เราก็อัปเกรดซูชิเป็นเลเวลสองแล้วนะครับ ซึ่งราคาขายก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อชิ้น เราทำจำกัดแค่เจ็ดชิ้นนะครับ นี่ขนาดดึกแล้วคนก็ยังกินเยอะอยู่ จนในที่สุดเราก็ได้ปิดร้านครับ และวันนี้เราก็ทำกำไรไปที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ บาท
ว้าวว้าวว้าวโคตรแจ่มเลย
เข้าสู่เช้าของวันที่ สิบเอ็ดในเช้าวันนี้เราแวะไปที่ฟาร์มของออตโตซึ่งเป็นสถานที่ที่เรานั้นสามารถเพาะปลูกและเก็บเกี่ยวพืชผลต่างๆที่จะนำไปประกอบอาหารได้ครับและวันนี้ก็เป็นวันแรกที่เรานั้นจะมาเยี่ยมชมนาข้าวพอมาถึงออตโตก็ใช้ให้เรามาถอนหญ้าเลยฮะชุบชอบชุบชอบแน่นอนว่าออตโตนั้นก็ได้ปลูกข้าวไว้ให้เราเป็นที่เรียบร้อยซึ่งก็ใช้เวลาเพียงแค่สองวันนะครับผมในการเก็บเกี่ยวนะตามไปที่หมู่บ้านชาวทะเลกันบ้างครับซึ่งเดฟนั้นก็ได้ว่ายมาที่ห้องเล่นเกมซึ่งก็เป็นสถานที่ที่ผู้คนนั้นมาใช้กิจกรรมเพื่อผ่อนคลายจากการเล่นเกมนั่นเองฮะเดฟเดิมพันไปสิบเหรียญในการเล่นเกมเปิดไพ่จับคู่กับชาวทะเล วู้ฮู้นี่ไงแต่ตอนจบเดฟก็พ่ายแพ้ให้กับชาวทะเลไปสามต่อห้า
โอ้ยตายสิเสียไปตั้งสิบเหรียญเลยล่ะ
จากนั้นเดฟก็มาต่อกันที่เกมวิ่งม้าน้ำครับเดี๋ยวในเกมนี้เราจะต้องเลือกม้าน้ำที่เรานั้นจับมาได้มาลงแข่งขันกับม้าน้ำของชาวบ้านคนอื่นๆ
โอ้ยสู้เขาดิหนูเร็วรีบวิ่งไปโอ้โหทันปะเนี่ย
และสุดท้ายเดฟก็พ่ายแพ้ไปอีกเกมหนึ่งครับซึ่งม้าน้ำของเดฟนั้นก็เข้าไปในอันดับที่สี่
โอ้ไม่ได้แหลกอะไรเลยอ่ะ
ในช่วงบ่ายวันนี้เราก็ออกมาหาปลากันต่อผมจัดการปลานกแก้วไททันไปหนึ่งตัวและก็ได้ล่าปลา coral trout หรือว่าปลาเทราปะการังนั่นเองครับผมได้ใช้ฉมวกในการยิงจับมันกว่าจะจับได้นี่ก็ถือว่าเอายากเหมือนกันนะ โอเค อีกตัวฮะ อ่าและเป้าหมายอีกตัวของเราในวันนี้นั่นก็คือปลาแฮร์รี่ควินฮินครับเป็นปลาที่ออกเสียงยากมาก โอเคได้มาครบสามตัวแล้วครับซึ่งปลาพวกนี้เราจะเอาไปทำเมนูให้กับไมเคิลแบงค์นั่นเองเนาะตอนนี้ก็เหลือแต่ข้าว
เชือดเนื้อปลาจกข้าวออกมาและจิ้มแปะแปะซูชิเนื้อปลาจากใต้ทะเลของจริง ในที่สุดก็เสร็จแล้ว ปูมอร่อยจากฝีมือบันโช
เราอัปเกรดเป็นซูชิเนื้อปลาบาราคูด้าเลเวลสองนะครับจากนั้นก็กลับไปเติมซอสวาซาบิให้กับแบนโชวิ่งเสิร์ฟอาหารให้กับลูกค้า
นี่ครับ
แถมยังต้องกดเบียร์ไปให้ลูกค้าอีกด้วยละ
เบียร์ได้แล้วครับ
เสิร์ฟลูกค้าคนสุดท้ายของร้านจากนั้นก็เก็บกวาดทำความสะอาดโต๊ะ
ถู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 
ปิดร้านครับและวันนี้เราก็ทำยอดขายทั้งหมดไปที่หกร้อยยี่สิบเอ็ดบาทซึ่งก็ทำได้น้อยกว่าเมื่อวานนี้ครับเช้าวันต่อมาเราไปที่ฟาร์มของออตโตและในวันนี้ครับออตโตก็ได้ปล่อยน้ำมาใส่ข้าวแล้วเพื่อให้ข้าวนั้นได้เจริญงอกงามซึ่งเป็นข้าวพันธุ์ที่แบบหาจากที่ไหนในโลกนี้ไม่ได้อีกแล้วนะผมมันเป็นข้าวที่ปลูกสามวันเก็บเกี่ยวได้เลยนะ ตามมาดูใต้ทะเลช่วงเช้าของวันนี้กันบ้างครับผมได้เจอเข้ากับฉลามเสืออีกแล้วแต่คราวนี้ผมจะไม่สู้มันครับไม่ไหวจริงๆดำลึกลงมาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเมตรในที่สุดเราก็ได้เจอเข้ากับครีออนแล้วครับแต่แล้วผมก็หันไปเจอเข้ากับครีออนตัวหนึ่งที่มันตัวใหญ่ยักษ์มาก
โอ้ทำไมครีโอตัวนั้นมันตัวใหญ่ยักษ์จังเลยอ่ะ
และก็ได้จับครีออนอีกตัวได้ครับ
อ๋ออยู่นี่ไง
นี่นะและในตอนนั้นเองครีออนตัวใหญ่มันก็ได้ว่ายกลับมาจากนั้นมันก็ได้พุ่งจับเดฟในตอนที่เดฟนั้นไม่ทันได้ตั้งตัวก่อนที่มันจะลากเดฟหายไปจากนั้นก็มาโผล่อยู่ที่สถานที่ไหนไม่รู้ครับซึ่งในตอนนี้มันก็มืดไปหมดและแล้วนางฟ้าทะเลตัวใหญ่ก็ได้ปรากฏตัวขึ้น
นั่นก็คือครีออนควีนโอ้ยนี่ฉันจะสู้มันลงปะเนี่ยตัวมันลงเทิมเลยอะ
ในการสู้บอสตัวนี้บอกเลยว่าโคตรยากเลยครับทำเอาเดฟนั้นบาดเจ็บไปค่อนข้างเยอะและการจู่โจมของมันนั้นค่อนข้างไวมากแทบจะหาทางหลบไม่ทันเลยและท่าโจมตีปล่อยหนวดของมันนี่โคตรน่ากลัวเลยฮะเอาละตอนนี้เราได้กระสุนแล้วมาเตรียมตัวตุยนี่นะ เรียบร้อยครับนางฟ้าแห่งท้องทะเลโดนคมกระสุนของเดฟไปนะผมสิ้นชีพเลยหลังจากที่เราปราบเจ้าครีออนคีได้สำเร็จแล้วก็ดันไปเจอเข้ากับรูปถ่ายของมากิซึ่งมันก็แปลกมากที่มีรูปถ่ายมากิมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเดฟจึงขอเก็บไปให้มากิ ตัดฉากไปที่หมู่บ้านชาวทะเลในช่วงตอนบ่ายโดยเดฟนั้นก็ได้ไปเจอเข้ากับคุณหลินเฉินเป็นชาวทะเลสาวสวยที่เธอนั้นกำลังตามหาเจ้าหมึกเซจิโอโดยมันก็เป็นสัตว์เลี้ยงของเธอที่มันนั้นได้หายตัวไปทำให้เดฟเนี่ยผมต้องออกไปตามหาเจ้าหมึกเซจิโอเพื่อนำกลับมาให้คุณหลินเฉินโดยการตามหาเจ้าหมึกนั้นเนี่ยก็ต้องตามแมงกะพรุนที่เรืองแสงนั้นไปพอมาเจอเข้ากับไฟฉายครับนี่คืออุปกรณ์ที่เรานั้นจะต้องตามหาเจ้าหมึกซึ่งใต้น้ำตรงนี้นี่มันมืดและมันก็ลึกมากด้วยครับทำให้เรานั้นสังเกตเห็นเจ้าหมึกได้ยากแต่แล้วในที่สุดเราก็เจอเข้ากับเจ้าหมึกเซอร์จิโอแล้วครับมันมาหลบอยู่ตรงนี้นั่นเองโอ้ยอย่าเพิ่งไปจากนั้นเดฟก็ได้เอาอาหารมาล่อครับเนื่องจากเจ้าหมึกนั้นไม่ยอมออกมาสักทีและในที่สุดเจ้าหมึกเซอร์จิโอก็ได้ออกมากินอาหารครับ
เอาล่ะเจ้าหมึกน้อยยอมให้ฉันจับซะดีๆนี่นะ
ในที่สุดเราก็จับหมึกเซอร์จิโอได้แล้วครับทีนี้เราก็จะกลับนำไปให้คุณหลินเฉินแต่ในระหว่างขากลับผมก็ได้เจอเข้ากับ Megamouth Shark อีกแล้วครับคราวนี้ผมจะไม่ให้มันเล่นงานผมอีกแน่ในการต่อสู้กับ Megamouth Shark เราต้องกะระยะห่างให้มันดีๆเลยครับถ้าอยู่ใกล้เกินไปมันสามารถดูดเราเข้าปากได้คราวนี้เดฟก็สามารถจัดการมันได้โดยที่ไม่ได้รับบาดเจ็บตัดมาที่หมู่บ้านชาวทะเลกันต่อเราได้นำเจ้าหมึกเซจิโอกลับมาให้คุณหลินเฉินได้อย่างสำเร็จซึ่งตอนนี้คะแนนเครดิตของเราก็ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกลับมาเล่นไพ่จับคู่เหมือนเดิมครับซึ่งคราวนี้เดฟก็เอาชนะไปได้ห้าต่อหนึ่ง
นี่เป็นยังไงล่ะฉันชนะแล้ว
ยินดีกับชัยชนะด้วยนะครับ
ต่อมาเราก็จะมาเรียกเบลูก้าแท็กซี่ซึ่งก็เป็นโลมาตัวน้อยนะผมที่เป็นยานพาหนะนะไปส่งเราที่ไหนก็ได้ว้าวดูดิอย่างเร็วเลยอ่ะ ตรงนี้จะเป็นประตูมิตินะครับวาร์ปขึ้นไปข้างบนนะเข้าไปเลยฮะนี่และแล้วเราก็มาถึงตำหนักของเทนชินแล้วครับเอาล่ะ ลงตรงนี้แหละ จากนั้นเดฟก็ได้ว่ายเข้าไปในตำหนักของเทนชินซึ่งในตอนนี้นั้นเทนชินก็ได้เชื่อใจและไว้วางใจแก่เดฟขึ้นมาในระดับหนึ่งจึงอยากขอร่วมมือกันกับเดฟและสั่งให้เดฟนั้นเข้าไปสำรวจพื้นที่ธารน้ำแข็งที่มันอยู่ใต้ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์หรือ Divine Tree เพราะว่าตอนนี้ความร้อนจากใต้พิภพมันกำลังทำให้ธารน้ำแข็งอยู่ใต้ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นั้นค่อยๆละลายและชาวบ้านที่อยู่ที่นี่พวกเขาต่างก็ใช้พลังงานจากที่ตรงนั้นในการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่หากตรงนั้นถูกทำลายชาวบ้านที่เหลือก็คงไม่มีใครรอดครับดังนั้นเทนชินจึงสั่งให้เดฟลงไปสำรวจพื้นที่ธารน้ำแข็งที่อยู่ใต้หมู่บ้านแต่การที่จะลงไปสำรวจพื้นที่ธารน้ำแข็งที่อยู่ใต้หมู่บ้านได้นั้นมันก็ต้องใช้กุญแจในการเปิดเข้าไป ซึ่งกุญแจที่ว่านั้นครับมันก็ได้อยู่ที่ถ้ำร้าง เป็นถ้ำที่ไม่มีใครไปสำรวจมากว่า หนึ่งร้อย ปีแล้ว โดยเทนชินครับก็สั่งให้ซูวามนำพาเดฟไป แต่วันนี้ค่ำแล้วครับ เอาเป็นว่าวันหน้าก่อนแล้วกัน กลับมาที่ร้านอาหารกันบ้างครับ เดฟได้นำนางฟ้าทะเลแล้วก็รูปภาพมาให้กับมากิ โดยภาพนั้นเองครับก็มีปุ่มกดอยู่ด้านหลัง ซึ่งมากิก็กดเข้าไปดู ปรากฏว่าเป็นคลิปวิดีโอพ่อของเธอที่พูดกับเธอประมาณว่า ถ้าลูกกำลังดูสิ่งนี้อยู่แสดงว่าพ่อล้มเหลวในการสำรวจของพ่อแล้วล่ะ ด้วยงานที่ยุ่งของพ่อเองจึงไม่สามารถดูแลลูกได้ การทำงานที่มากขึ้นทำให้พ่อกลายเป็นคนที่ไม่มีความรับผิดชอบเอาซะเลย และอยากให้มากินั้นเดินตามความฝันในการเป็นเชฟ พ่อหวังว่ามันจะเป็นจริงนะ และพ่อจะคอยมองดูลูกอยู่ที่ไกลๆ มากิลูกพ่อ ลาก่อน เศร้าเลย จากนั้นบันโชก็ได้รับน้องมากิเข้ามาเป็นพนักงานในร้าน เพื่อสานต่อความฝันของมากิที่อยากจะเป็นเชฟ และทำตามความฝันที่คุณพ่อนั้นได้บอกเอาไว้ หลังจากนั้นเราก็กลับมาเปิดร้านกันต่อ ในคืนนี้มากิได้มาทำงานเป็นผู้ช่วยเชฟในวันแรก ตอนนี้ลูกค้าก็เริ่มเข้ามากันแล้วภารกิจของเดฟนั้นก็ได้เทชาให้กับลูกค้าครับ นี่นะครับชาอุ่นๆได้แล้วครับ perfect กลับมาเติมซอสวาซาบิให้กับบันโชโคตร cool และก็มาเดินเสิร์ฟอาหารให้กับลูกค้าตามเคย กดเบียร์ไปให้ลูกค้าอีกแก้วหนึ่ง ลูกค้าบอกอิ่มแล้ว หลังจากลูกค้ากลับไปหมดแล้วก็กลับไปทำความสะอาดโต๊ะ จากนั้นก็ปิดร้านครับ สรุปยอดขายวันนี้ครับเราทำกำไรไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ปิดท้ายคืนนี้มาที่ห้องนอนของดัฟ ซึ่งก็จะมีฉาก cutscene สุดกวนที่เกิดขึ้นในความฝันของดัฟนั่นเองครับ
โอ้ยง่วงจังเลยอ่ะ เฮ้ยอยากนอนแล้วแฮะ เออ จะต้องนอนแล้วล่ะ เอาล่ะฝันดีราตรีสวัสดิ์แล้วก่อนนะ อืม นอนแล้วเจอ
และแล้วดัฟก็ได้เข้าสู่ความฝัน ซึ่งก็เป็นฝันที่ดีที่สุดในชีวิตของดัฟเลยครับ
โอ้อะไรกันวะเนี่ย โอ้ ลีอาจังนี่นา ให้ตายสิเรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย เฮ้ย
และพอเข้ามาอยู่ในความฝันดัฟแล้วครับก็จะมีมินิเกมให้เรานั้นได้เล่นซึ่งก็เป็นเกมนะครับผมที่ดัฟนั้นได้เข้ามาดูคอนเสิร์ตของลีอาจังเอาละเตรียมพร้อมให้ดีก่อนที่เราจะไปบันกับคอนเสิร์ตของลีอาจัง Let's go และคอนเสิร์ตลีอาจังก็ได้จบลงครับ ส่วนดัฟโอตาคุตัวยงนั่นก็มีความสุขมากๆ และเขาก็ทำคะแนนไปที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดสิบแปด คะแนน
ว้าว รักนะคะ
โอ้โหช็อกตายแล้วอย่างเงี้ยคนอะไรโคตรน่ารักเลยอ่ะ คุณลีอาจังเออ เออ เฮ้ย นี่เราฝันไปเหรอเนี่ย โอ้ลีอาจัง